สวัสดีครับ ผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้อง นะครับ มาหาแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่าละพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนตกห้ำพี่น้องแต่เช้าพี่น้อง ตากฝนมาหาเลขหาเบอร์ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์ครับบ้านหลวงตาวัดหลวงตาวันดีพี่น้องมาขอถามแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันมาเบิ่งกันว่าพี่น้องว่าหลวงตาเพิ่นสิให้แนวทางเฮาตัวใดสำหรับเลขหลวงตาเพิ่นก็ถือมาสูงงวดอยู่พี่น้องเนาะงวด6470เพิ่นก็เข้ามาพี่น้อง แต่ว่าเลขสูตรสั่นเพิ่นเข้าดีพี่น้องก็มาติดตามเบิ่งว่างวดนี้สูตรสั่นเพิ่นจะให้แนวทางเฮาตัวใดมาเบิ่งกันเลยพี่น้องครับ
สี่ตัวเดียว ให้สี่ตัวเดียวแล้ววันนี้
พี่น้องมาต่อกัน
บ้านเลขที่64
วางเลยกับผม
ว่าให้สี่ตัวเดียวเราเป็นอันทั้งคนละอยู่ทั้ง สุรินทร์ศรีสะเกษว่างวดก่อนเราให้สี่ตัวเดียวบ้านเลขที่ก็64วัน
อ๋อบ้านเลขที่64
วันนี้
อ๋อ
มันก็มีอีกอายุเราก็อันอายุเราหลาย
ครับ
อายุเราเอาใช่สองเอาอายุเราเก้า อายุเรา93 ปีกว่า
ครับ
อายุมันธรรมดาดิ
ครับ
ไร เรื่องมันประวัติศาสตร์เรื่อง เก่าเรื่องเกี่ยวโอ้เราอะไรเป็นเคี้ยของน้องวะ
ครับ
พวกอันซูไอ้พวกอันอย่างสุรินทร์สวิต
ครับ
ทีวีไปถ่ายทอดไปถ่ายทำ
ครับ
นี่อายุเราได้เนี่ย93 ปี
อ๋อ 93 ปี
อันนี้นี่มันเข้ากันเลยกันชุดอันล็อกอันนี้พอดีกัน เฮ็ดเลยแบบเฮ็ดอย่างละสองจังหวะจังซี่นะ
อืมครับผม
วันนี้มันก็ เมื่อก่อนก็เขาอยู่นะจัก 64ของยังมันก็ล่างกับบน
ครับ ครับ
วันนี้มันก็ จักสิเก่าว่าเขาลองเบิ่งเนาะอันนั้น
งวดก่อนเข้ายืนบ่ผม
เมื่อก่อนเขาแต่ว่า
เอาพี่น้องเลขอันนี้เป็นเลขอีหยังก็ผมเว้าสู่
ล่างกับบน
FC ฟังดู
เลขอัน คำนวณจ้อๆแบบ
อ๋อเลขคำนวณจ่อๆเฮ็ดแบบ
เขาเนาะ บัดนี้เฮ็ดแบบสองชุด ตะกี้เฮ็ดแบบชุดเดียว
อ๋อแต่ก่อนเฮ็ดสูตรเดียวบัดนี้เฮ็ดสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดสองชุดทั้งล่างกันสองชุดทั้งบนกันสองชุดบัดนี้ก็
ครับบนก็สองชุดล่างก็สองชุดนะครับพี่น้องเลขคำนวณจ่อๆนะครับแต่ก่อนเฮ็ดชุดเดียวบัดนี้ไม่เฮ็ดสองชุดพี่น้องเลขปู
สองอันใกล้เคียงกันแบบ
นะครับเลขปู่วันดีครับพี่น้องเนาะงวดก่อนให้64คือมาผม
64มันก็ จับล่างกับบนเข่าแต่ว่าเข่าแต่ว่ามัน
เข่ามันบ่ผมเข่ายุ่นบ่ อ๋อเข่าแล้วพี่น้องเนาะ
มีสองชุดนี้แต่ว่านี่มันเพิ่มกันนี่
เอาพี่น้องติดตามเบิ่งว่าหลวงปู่เราสิเขียนเฮ็ดให้ตัวใดงวดนี้พี่น้องเอามาติดตามเบิ่งว่าหลวงปู่สิเขียนให้ตัวใดสูตรสองสูตรพี่น้องสูตรจ่อๆนะครับพี่น้องเนาะเอาปู่ เอาเลยพี่น้องเข่าเลียงเลยเข่าเขียน
เขียนแค่นี้เลยดิ
ครับผมเขียนสมมุติใหญ่เพราะว่าจะได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ตัวอย่างวะ มันออกตัวไหนออก มันออก
6 4
โอ้แม่น 789เนาะ
7 7 8 9ครับ7 8 9 7 8 9
789 อันนี้กันตั้งเก้ามันก็เขาแบบนี้อันนี้เอาเขียนที่นี่เลยติ
ครับเขียนใส่เลยเอาของจริงเลยผมจะได้ลงเลยได้ผมบ่ได้ลอกอีกเลยเอาลายมือปูเลย เอาแบบเขียนเข้าไปย่อข้างกลางๆจังน้อยจะไปย่อมาตัดทั้งพี่ลาย ครับผม ปูกัด
นี่9
ครับ
มีศูนย์เอาไงปะเนี่ย
เอาใหญ่กว่านั้นก็ได้ผม
<laughs>
ให้โตใหญ่ๆ FC มีผู้เฒ่าๆ เพราะว่าผู้เฒ่าหลาย70กว่าปี
หนึ่ง สอง
นะครับตาบ่ค่อยเห็นหงพี่น้อง
สาม
ปู่กำลังเฮ็ดสูตรให้มีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะพี่น้องเด้อ
ว่าอยู่ช่วงมันเข้ากันตัว
ครับ
ตัวน้อยอยู่ดิบ่น้อยนะเนาะบ่น้อยก็ได้เนาะ
ครับ ใหญ่กว่านั้นก็ได้ผม
ที่
ครับพี่น้อง สองทางเข้ามาขอแนวทางน้ำหลวงปู่พี่น้องเด้อหลวงปู่กำลังเขียนให้อยู่นะครับมีสองสูตรนะครับเนาะหมดก่อนกับเข่า64พี่น้อง
อันนี้เอา ชุดเดียวสองชุดเดียว สองชุดจริง
ครับสองชุดแน่นดีกว่าครับมั่นใจกว่าครับผม สองชุดก็ได้
ชุดล่างบัด <coughs> อันนี้เวียที่ว่าต่อแบบอันนี้ก๊อกหนึ่งส่วนก๊อกสองมันจะต้องเก้าแล้วก็ต้องศูนย์อันนี้เลยเอาเก้าตั้ง
ครับ ครับ
สุดท้ายเลยวันนี้ก็เก้าเลย 0 1 2 วันนี้ก็สองรอบจริงๆนะ
ครับ ครับครับ
วันนี้มันออก5 4 จี6 4เนาะ
64ครับผม64
6 4
64
อันนี้มันก็ล่าง6 4
64
6 7
ครับ
8 9
ครับ
0 1ไปกันดู 2 3
ครับ
4 6
ครับ ครับ
มันนี่เดิน เด่นตรงนี้ เด่นตัวนี้
ครับ
ตัวล่างนี่มัน ตัวล่างนี่มัน เด่นเก้าวางที่เลยเนาะเด่นเก้าเนาะ
ครับ
เด่นเก้าวางที่เลยเนาะ เก้าบันนี้ก็ ทั้งล่าง ข้างล่างแต่ว่าอยู่นี่บ่มี เอาผสมผสานเนาะ เอาตัวนี้กับตัวนี้ใช้กันลองมึง ล่างนี่ไว้ จุดชี้ไว้กันไว้เนาะ
ครับ ครับ
สำรองครับ สำรอง เอา กันตัวนี้ เอาสามตัวสามตัวน้ำก็ได้เนาะ
ครับ
สาม บถือทางตัวนี้บ่
ครับ
นี่สามตัว มีตัวเด่น ตัวนี้ กันไว้กับว่าเบียงเนาะอันนี้ล่างมันออกได้หลุดได้เนาะแมันบ่
ครับ
อันนี้ล่างอันนี้บ่
ครับนี่บน นี่ล่าง ครับ
มันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
มันกินกันนี่กันแต้มนึงนั่นล่ะมันนี่ก็
ครับ
มักก็จัด
ครับขัดกับพานครับอันนี้คือสูตร
ขัดก็ผ่าน แล้วก็ไปใช้พิจารณญาณแบบที่ว่าสูตรอันสั้นๆสูตรอันบ่ยาว
อันนี้เขาเอิ้นสูตรหยังกับผม
ทั้งเที่ยก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
สูตรสั่นสิ
สูตรสั้นๆแต่ว่า
สูตรสั่น
ถึงจะว่า ออกไอเดียเจ้าของทั้งเที่ยก็เข้าทั้งเที่ยก็ แค่งวดสองงวดมันก็เข้าทั้งเที่ยก็หลุดทั้งเที่ยก็เข้า
เขาติดต่อกันบ่ผมบางเที่ยก็เขาติดต่อกันเห็นบ่ผม อ๋อครับผมมันเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ตัวนี้สองตัวเอาไว้น้ำหีเรื่องที่ไว้แล้วมันเนาะมันบ่
ครับ
มันบ่เนี่ย
ครับผม
ตัวนี้ก็14กับ14มันก็เอาตรงนี้ก็ได้เนาะมันบ่
ครับ
เอาตรงนี้สิซะ มันก็จะเนี่ย
อืมครับ
รอล่างเนาะ
ครับ
ล่างเลื่อนแล้วนะแม่นบ่
ครับ
ล่าง นี่
อ๋อครับ อ๋อ
ชอบก็จัดหัดอันนี้ก็ ชอบก็ผ่านดิ
อ๋อครับผม
ให้ใช้พิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ให้เล่นหวยรัฐบาลบ่แม่น
ครับ
เล่น
ครับ
เดียวเขาเชื่อกระลุดแล้วก็ได้ให้
ครับ
อีกทุกคนให้ใช้พิจารณญาณแล้วก็ เห็น ว่า ชอบก็จัดที่ผัดก็ผ่านมันว่าถือบ่อันนี้น้องไม้ก็
ครับ ครับ ครับขัดกับพานเนาะครับนะครับพี่น้อง
แล้วก็ เล่นรัฐของรัฐบาลบ่ก็อันหวยรัฐบาลบ่
อันนี้ อัน เขียนเรียบร้อยเนาะปูนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาพี่น้องเขามาเบิ่ง
โชคดีมีใช้ใจพรแล้วก็
ไล่มือของปูปั่นเฮาพี่น้อง ไล่มือของปูเด้อพี่น้องเด้อที่เขียนกำกับให้ แล้วก็ ปู่วันดี เอาซื้อหลวงปู่โลดปู่วันดีเนาะครับเนาะ ปู่วันดีดังก็จะดังปุ้งไปเลยนะครับปู่วันดี นะครับ วันที่1 ธันวา
ออกสีเลย
65ครับ65นะครับพี่น้องเนาะปู่วันดี ปู่วันดีให้แล้วพี่น้องเด้ออันนี้ชุดนี้คือ สูตรอิหยังกับปู่ลืม สูตร
สูตรอันสูตรน้องไม้สั้นๆสูตรอันสูตรจ้อๆสูต
สั้นเนาะ สูตรสั้นเนาะครับสูตรสั้น
รสั้นๆเทียบกับเขาเทียบกับรู้
สูตรสั้น
ก็
สูตรสั้นนะพี่น้องเด้อนี่สูตรสั้นของปู
เรียกกับเขาทั้งล่างทั้งบนเทียบกัน
นะครับเนาะเอา
ประมาณ รัฐบาล
นี่บนนะครับเนาะ
พิจารณญาณในการรับชมจะ
นี่ล่าง พี่น้อง พี่น้องเนาะเนี่ยเอาบ่ลอกไม่ดอกพี่น้องเอาตามที่ปูเขียนเลยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเบิ้งบัดนี้ จะบรรยายให้พี่น้องได้เบิ้งกันนะครับเนาะสูตรสั้นนะครับสูตรสั้นของปู่นะครับเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่1 ธันวานะครับเนาะปู่วันดีได้พี่น้องเพิ่นให้มานะครับเด่นก็คือเด่นเก่านะครับเก่าบนนะครับพี่น้องเนาะก็คือให้793เด้อพี่น้องเด้อ3 ตัว793 2 ตัวให้993เด้อพี่น้องเด้อ วงกลมไว้93เด้อพี่น้อง บาดนี้ ในตารางกรอบที่ปูเขียนไว้ มี93 40 15กับ62เด้อพี่น้องเด้อเอา บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งสูตรล่างกับพี่น้องสูตรล่างนี่หลวงปู่ให้วิ่ง วิ่งตัวใดปู่นี่วิ่ง บ่เขียนวิ่งอ๋อหลวงปู่เขียนแบบนี้สำรองเนาะครับพี่น้องเนาะ สำรอง74สูตรล่าง74 74สำรอง14เด้อพี่น้องเด้อสำรอง14ตัวเด่นคือ74นะครับตัวในตารางกรอบที่หลวงปู่ตีไว้นี่ก็คือ60 17 82แล้วก็39เด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวเด่นเพิ่นก็คือ74กับ93เด้อพี่น้องนะครับวิ่งเก้าบนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสูตรของหลวงปู่นะครับหลวงปู่วันดีบ้านน้อยครับวัดบ้านน้อยเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องมักแล้วก็จัดขัดกับพันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสูตรปู่ก็มีเข่าบ้างหลุดบ้างพี่น้องถ้าเข่าก็เข่าติดต่อกัน2 งวด3 งวดพี่น้องหลุดก็หลุดคือกันครับพี่น้องหลุดก็หลุดงวด2 งวดคือกันพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเข่าเก้าเข่า64มาปู่ เข่า64พี่น้อง อันก้อนเข่า70เด้อพี่น้องเด้อ อันก้อนเข่า70อยู่นะครับหลวงปู่ก็บ่ได้ใครได้ลงคลิปคือหมู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่งหัดลงคลิป หัดผมก็ว่าถ่ายทำน้องปู่ก็บ่ทันลึงกับการถ่ายทำคลิปนะครับพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยถ้าคลิปนี้บ่ เข้าตาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้า การเว้าการจาบ่ไพเราะสนอหูท่านก็หวังว่าพี่น้องคงจะให้อภัยทางช่องเฮานะครับพี่น้องเนาะ
ตัวเดิม
เอาพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะมักแล้วก็จัดได้พี่น้องเด้อ3ตัวคือ793 2ตัวก็93เด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างก็คือ74นะครับ7447แล้วก็ตัวสำรองตัวกันคือ14สำหรับเลขหลวงปู่วันดีนะครับวัดบ้านน้อยบ้านสุขสมบูรณ์พี่น้องเนาะ เอามักแล้วก็จัดขัดกับพานช่องทางเราเป็นเพียงแนวทางให้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือปูเพิ่น ได้มาให้แนวทางนำทางช่องทวีคนเดิมเฮานะครับพี่น้องเนาะ ก็ตากฝนมาเอาให้พี่น้องนะครับ ขี่รถจากฝนมาฝนตกตั้งแต่เช้าพี่น้องเนาะหวังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับเบิ่งทางช่องทวีคนเดิมเบิ่งให้ผมนะพี่น้องเด้อคนติดตามก็หน่อยๆนะครับคนติดตามก็บ่ทันหลายนะครับเนาะ ยอดคนเบิ่งชั่วโมงก็บ่ขึ้นพี่น้องขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องจากป้าจากลุงซอยติดตามซอยเบิ่งให้ผมน้ำแน่นะครับเนาะอันนี้คือสภาพอยู่ท้ายในวัดพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นกำลังตากข้าวตากน้ำอยู่นะครับฝนก็ตกค่ำเสมอเสมอบ่แห้งเดียวพี่น้องข้าวเปียกฝนพี่น้องเนาะ
ขึ้นก็หำ
ครับเมื่อคืนนี้ก็ห้ำหลวงปู่วานะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง
เป็นน้ำเนาะ
เบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทวีคนเดิมน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมทางช่องเฮาตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ ชมคลิปกับบ่โดนดอกพี่น้องแค่10 นาทีนะครับถึง15นาทีนะครับอย่างมากกับ15นาทีนะครับจนต่ำกับ10นาทีนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง หวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะจากเลขหลวงปู่วันดีพี่น้องเนาะเพื่อนให้แนวทางเข้ามานะครับเนาะช่องทางเราเป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะพี่น้องเด้อสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับเนาะ เอาพี่น้อง หวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจมักแล้วชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทวีคนเดิมนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้ สีพบกับผมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ